โอ้ย หัวน้ำโอ้โหยังแจ่มเลยทุกคน อ่าทุกคนได้แล้วอันนี้รังแรกรังเล็ก เนี่ยนะครับอ่อนอยู่เห็นไหมฮะ แต่น้ำเนี่ยเต็มเลยใหญ่จริงๆเลย เห็นไหมฮะ อ่าสวัสดีครับทุกคน อันนี้ที่ผมตัดไปตัดเอาเอาน้ำไปนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามีใครมาตัด ซ้ำสองหรือเปล่าเพราะว่าผมเอารังเนี่ยเสียบไว้นะครับดูจากร่องรอยแล้ว มันไม่ใช่ที่ผมเสียบไว้นะครับ เพราะวันนั้นผมตัดน้ำไปเนาะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับรอยรอยขี้ผึ้งเนี่ยนะครับ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันมันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันอยู่ข้างทางด้วยนี่สงสัยมีมีใครมาแบบมาดูน้ำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับ โอ้ย หัวน้ำโอ้โหยังแจ่มเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าไม่ย้ายไปไหนทำใหม่นะครับ โอ้ยมาเกาะใหม่อีกหลังนึงอีกข้างบน มัวแต่มองรังล่าง มัวแต่มองรังล่างแต่ผมไม่เห็นรังบนนู่น โอ้โหมาไวมากเลยเนี่ยมัวแต่ทำมัวแต่ดูรังที่ที่ผูกไว้นะครับ จนเขาเอาไปกินแล้วนะครับผม เนี่ยลอยเข้าไปกินอันนี้ทำใหม่นะครับผมคือไม่หนีแล้วก็น้ำดีด้วย น้ำดีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อยู่ให้ดูน้ำนะ เนี่ยครับผึ้งไม่ค่อยมีหรอกแต่แต่มีมากับมีน้ำอ่ะทางบ้านผมอ่ะ เพราะว่าดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยมันมันซัด นะครับ อันนี้ยังอ่อนอยู่แต่น้ำดี เนี่ยนะครับผม แล้วก็ไม่เห็นรังบนนะ นูนเบลอเลยเดี๋ยวดูน้ำกันไป อ่าทุกคนได้แล้วอันนี้รังแรกรังเล็ก เนี่ยนะครับอ่อนอยู่เห็นไหมฮะ แต่น้ำเนี่ยเต็มเลย แล้วก็นู้นรังใหญ่ที่ผมบอกว่าโอ้โหมองไม่เห็นอยู่บนหัวนะครับ ไวมากเลยการทำทำรังของมิมนะครับ ส่วนนู้นรังอ่อนเห็นไหมฮะ เนี่ยโอ้น้ำมิมอย่างนั้นเลยนะครับผม ในเขตนี้ ไม่มีผึ้งนะครับผมมีแต่มิมแต่ก็น้ำก็ถึกถามว่าอย่างจ้าบเลยนะครับ นั่นครับผม อันนี้ก็อีกหน่อยเดียวก็ปิดตานะครับ เห็นไหมเห็นแววน้ำนะ งามๆเลยนะครับ ส่วนต้นใหญ่นะครับ คือใหญ่จริงๆเลย เห็นไหมฮะ ไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็ อันที่ผมปลูกไว้ตรงนู้นนะครับ พวกเอาไปกินแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เกาะใหม่ แล้วก็อันนี้เกาะใหม่นะครับผม พุ่มเดียวเลยสองรัง นี่ครับทุกคน อยู่ข้างทางนะครับ หัวน้ำยังสวยเลย ขอนะผม งานนี้ อันนี้ผมต้องแต่งนะครับ ต้องแต่งแบบนี้ เนี่ยเกสรทั้งนั้นเลย อยู่ใต้กิ่งนี่กัดกินได้นะครับผม โอ้โห งามจัด ต้องแต่งไปอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้โห เนี่ยครับผมแววน้ำนะฮะ หลังเล็กก็ใส่ถุงเล็กครับเพื่อนๆ นี่ไม่ไม่ไม่ใส่ถุงเดียวกันเนาะเดี๋ยวมันไปเบียดกัน นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ได้นะถุงอันใหญ่เดี๋ยวก่อนดูก่อนว่ามันได้ไหม ได้อยู่ครับ อ่ะโอเคอยู่เดี๋ยวไปถึงบ้านถึงขยับขยายนะผม ไอ้กิ่งเล็กๆเนี่ยผมไม่เอาออกก็คือว่าไม่ให้ถุงเนี่ยไปโดน ไม่ให้ไปโดนไอ้นั้นจัดนะครับผม โดนไอ้ก้อนหัวน้ำครับคือมันจะลอกนะครับผม งามโคตรเลยไปครับผม อ่ะทุกคนผมไม่เอารังไปเนาะปล่อยให้มันอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ประมาณสัก ยี่สิบวันนะครับผมหรือสิบห้าวันเรามาผ่านมาก็จะอัปเดตให้ดูนะครับอยู่ครับผมผูกไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเกี่ยงล่างให้ขึ้นรังนะครับผม โน่นอีกหลังท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันหัวน้ำใหญ่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ จากสองรังเมื่อกี้นะครับ งานนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากท่านผู้ชมนี่ หัวน้ำโอ้โห คือสุดยอดมากเลย ตัวเป็นเที่ยวสองนะครับเห็นไหม อ่อน แต่เนี้ยมีมีมิมตัวผู้กำลังออก ข้างล่าง ผมไม่เอาไปนะหน้ากำลังกินนะกำลังนึ่งเลย เที่ยวสองอ่อนกลางๆนั่นนะครับ แต่ขอหัวน้ำอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะผูกเนี่ยไว้นะครับ เผื่อมีน้ำอีกแล้วก็มาตัดอีก นะครับแล้วก็อันนี้ก็ได้ฟักไปเป็นมิ้มตัวผู้นะครับไว้ผสมพันธุ์กับนางพญานะครับผมสองวาครึ่ง <laughs> อยู่บนต้นคอยมันเหนียวนะครับ สุดยอดครับผม ไปเดี๋ยวผูกรัง อ่าทุกท่านมาเจออีกรังนึงรังเล็กข้างทางนะครับผม ก็รัง ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับแต่น้ำเนี่ยบึ้ดเลย เห็นแววน้ำไหมฮะนั่นนะครับ นี่ครับผมน้ำนะครับ โอ้โห ก็เลยตัดขอน้ำนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ วาล์วน้ำนะครับที่อยู่ในหลอดรวงนะครับแล้วก็มีเกสรด้วย ไปกันต่อครับผมรังที่สี่นะครับไม่เจอตัวผึ้งจะเจอแต่มิมนะครับมิมก็ไม่ได้ดูตัวนะผมก็ค่อยขี่ มองไปเรื่อยนะครับผมแต่ไม่ได้เดินดูเท่าไหร่นะครับก็คือว่าเจอก็ตีนะครับ ส่วนสามลังไม่ได้เอาลังมาเลยนะครับผมปลูกไว้นะครับ ไป อ่าทุกคน สามฝักยี่สิบ ข้าวโพดข้าวเหนียวปิ้งนะครับตรงโค้งยางเลียงนะครับผม อันนี้ปลูกเองนะครับ แล้วก็ ต้มกระถุงละยี่สิบนะแต่ไม่รู้กี่ฝักแต่เนี้ยฝักใหญ่ๆเลย ปิ้งนะครับสามฝักยี่สิบ โดยปกติในเมืองเนี่ยโอ้โห ไม่ได้นะ นะครับหรือว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ หอมมากครับผมข้าวโพดข้าวเหนียวนะ มีสีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็สีขาวปนกันอยู่ อร่อยดีมีประโยชน์ครับผม